ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 2,713
เชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียเนี่ยมีความสามารถในการหลบหลีก
มีการติดเชื้อวันนี้บอกว่าตัวเลข3คนด้วยกันเนี่ย
ผลการตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อ515
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
แล้วก็มีเสียชีวิตวันนี้ นิวไฮอีกนะครับเป็น47นะครับ
การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ยังคงรุนแรงและสร้างผลกระทบกับทุกภาคส่วนมากกว่า 1 ปี เกิดคลัสเตอร์ของการติดเชื้อใหม่ตามชุมชนต่างๆ ทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้ออย่างสุดความสามารถ เวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆมีความจำเป็นอย่างมากที่จะนำมาใช้รักษาและช่วยชีวิตผู้ป่วยให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน Synnex ได้เปิดโครงการ Synnex Together Stronger รวมใจสู้ไปด้วยกัน ชวนคนไทยร่วมสมทบทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วันนี้ด้วยพลังสามัคคีอันยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคน สามารถรวบรวมยอดบริจาคได้ถึง 2 ล้านบาท ให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 ต่อไป ขอขอบคุณครอบครัว Synnex ทุกท่าน พาร์ทเนอร์ และที่สำคัญ คนไทยทุกๆคนที่ร่วมสมทบทุนบอกต่อโครงการ Synnex Together Stronger รวมใจสู้ไปด้วยกันนะคะ
ขอขอบพระคุณบริษัท Synnex แล้วก็เจ้าหน้าที่ของบริษัททุกท่านเลยนะครับ เราก็จะนำทานน้ำใจที่ได้เนี่ยไปใช้กับผู้ป่วยโควิด -19 นะครับกับการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ แล้วเราก็จะผ่านไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดด้วยครับผม
Synnex ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ที่ทำงานกันอย่างสุดความสามารถเพื่อให้พวกเราทุกคนปลอดภัยค่ะ พวกเราทุกคนขอขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหมอมากครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์
Fighting นะคะ
สู้ไปด้วยกันครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ทีมแพทย์สู้
สู้ๆนะคะ
รักพยาบาล
เป็นกำลังใจให้นะ
คุณหมอสู้ๆนะคะ
คุณหมอสู้ๆค่ะ
Fighting นะครับ
เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ